อยู่ได้เฉยๆนี่
แม่ส่ง โอ้โห โอ้กิ้งก่า
กิ้งก่าตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ถ้าเลี้ยงได้ถือเลี้ยงแล้วนะเนี่ยมันกัดไหมอะ
ฮะ นี่เขาอยู่ตามธรรมชาติลูก
Tewnew Channel อะไรอะเฮ้ยนั่นเหรอ
นี่ครับนี่ครับ
เฮ้ย
นี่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 
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ย
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเฮ้ยเฮ้ยทิวอย่าไปทำร้ายเขาเขาลืมตาแล้ว
แม่อยู่ฉันจะสะกิด
ไม่อย่าสะกิดเขาลูกนี่นี่กิ้งก่า
แม่ค่ะอุ้มนิวดู
อันนี้ ทิว
ลงไป
เนี่ยนิวนิวมานิวมองไม่เห็น
มันหน้ามัน
มา
หมั่นไส้อะ
ให้พี่เมย์มาค่ะ
ขอหลบด้วยไหม
นี่พาพี่ทิวมาดูกิ้งก่าค่ะ
เห็นไหม
พาออเนียมาดูกิ้งก่าออเนียเห็นกิ้งก่า
เฮ้ย น่ารักไหมหนูนั่งรถก็ได้ไหม
เห็นไหมครับ
จับมันเลย
ไม่เอาให้เขานอนอยู่ตรงนี้ลูกกิ้งก่านอนอยู่หน้าบ้านเราเห็นปะ
กิ้งก่านอน
กิ้งก่า
แม่คะแม่คะ
ฮะ
ถ้า
นี่ฮะ เฮ้ยมันกินอะไร มันอ้าปากงอบงอบงอบ
กินอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันลืมตาแล้ว นี่ค่ะอันเนียมาดูกิ้งก่าฝนก็ตกฝนก็ตกอันเนียมาดูกิ้งก่านี่นี่นี่ไหนพี่เมย์พี่เมย์เห็นไหมคะ พี่เมย์เห็นไหม
เฮ้ย ไปเลยข้างนอก
พี่เมย์เห็นไหมอันเนีย
แม่
พี่ทิวอย่าทำร้ายเขานะลูกดูได้เฉยๆ อยู่ได้เฉยๆนี่
แม่ส่ง โอ้โห โอ้กิ้งก่า
กิ้งก่าตัวใหญ่เหมือนกันนะ
ถ้าเลี้ยงได้ถือเลี้ยงแล้วนะเนี่ยมันกัดไหมอ่ะ
ฮะ นี่เขาอยู่ตามธรรมชาติลูก
มันกัดไหม
ไม่กัดกินได้เขาอยู่ตามธรรมชาติ
สัตว์ตาสัตว์ตา
นี่ครับ พาเด็กๆมาดูกิ้งก่าหน้าบ้านฝนตกใช่ไหม
เอาไปเอาเก้าอี้มา
ไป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 แล้วครับลูกรบกวนเขารบกวนเขา
จับหางทีนึง
ไปไปไป
มันน่าจับหางมากเลยนะ
เดี๋ยวแม่อุ้มดูอันนี้แม่อุ้มดูมานะครับ อันนี้อยากดูเหรอ ไม่หนูมองไม่เห็นหรอกพี่ทิวไม่ได้อย่าสะกิดเขาเขานอนอยู่ครับลูกหนูไม่ควรกวนเขา
ขอ อยากสะกิดนะ
นี่เขานอนอยู่
พ่อไปใช่ไหม
กิ้งก่า ตัวใหญ่เหมือนกัน
ไปนี่คือรายการล่าท้าผี
ไป กลับแล้วครับ เจอแล้วนี่ไง
นี่เมย์ไปจับเลย
เห็นแล้วแม่อุ้มดูแล้วเมื่อกี้พี่เมย์ไม่เห็น
นี่คือรายการล่าท้าผี
ไปพี่เมย์ไปค่ะฝนตกด้วยค่ะ
กิ้งก่าใหญ่
หนูเห็นยังอะกิ้งก่าใหญ่เห็นไหม
เห็นมาด้วย
ไปครับอันเนียว
แม่ขอส่องดู
นี่เห็นยังครับกิ้งก่า
เห็นแล้ว
อู้ ให้เขานอนอยู่หน้าบ้านเรานะออนเนียวนะบ๊ายบายบ๊ายบายกัน
แม่คะ แม่คะ
พี่เมย์บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกิ้งก่า
ถ้า พรุ่งนี้เช้ากิ้งก่ามันไม่ออกไป
ถ้าพรุ่งนี้เช้ามันยังนอนอยู่ออนเนียวก็มาดูได้นะโอเคไหม รีบตื่นนะโอเคไหมครับบ๊ายบายครับ
ช่อง
ไปครับนิวสวัสดีครับ อันนิวเพิ่งตื่นเมื่อวานเราเห็นกระปอมใช่ไหมลูกเราเห็นกิ้งก่าเนาะอันนิวเพิ่งตื่นค่ะเออมันไปหรือยังไปดูสิไปดูสิ
ยังเหรอ
ไหนนี่ไงครับ ยังไม่ไปเลยเอานิว นี่ไงเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกันมาครับ เนี่ยยังไม่ไปเลยรออนิวอยู่แน่เลยใช่ไหม
ไม่ประมาณดูต่อ
นี่มันอยู่ทางนี้หนูมาดูทางนี้ทางนี้ใกล้ นี่ค่ะเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆก่อนนะคะ นี่ยังไม่ไปเลยยังชูคอรออนิวเลยมันตื่นแล้วอะ ตื่นพร้อมอนิวเลยครับ โอ้ ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหมหางยาวมากเลยลูกดูดิ หางยาวมากนี่ค่ะ ฮะมาแม่อุ้มดู จะได้ดูสูงสูง ฮะ <laughs> อันนี้เพิ่งตื่นแล้วอันนี้ก็มาดูกิ้งก่าใช่ไหม
เกิด
มันไอ้นี่ฝนมาตกเมื่อวานนี่ เอ๊ยยังมองแม่อยู่เลย นี่กิ้งก่าเจ้าโอ๋ฮัลโหล ฮัลโหล มาแม่อุ้มให้ดู เนี่ยค่ะแม่กำลังจะไปทำงานอเนลตื่นทันแม่ใช่ไหมแต่แม่ก็เลยพามาดูกิ้งก่าเมื่อวานเราดูไปแล้วตอนกลางคืน แล้วก็มาดูตอนเช้าว่าเขาจะไปหรือเปล่าเขายังไม่ไปเขารออเนลอยู่เห็นปะ นี่ค่ะ พาอเนลมาดูกิ้งก่า เดี๋ยวดูใกล้ๆอีกรอบ ฮัลโหล นอนหลับสบายไหมเมื่อคืน ฝนตกด้วยฝนตกพรำๆใช่ไหมครับ ไปละเดี๋ยวแม่จะไปทำงานแล้วนะครับ อู้อากาศดีมากเลยอเนลดูสิ นกบินเต็มเลย
ไม่ครับไม่ครับแต่ไม่ใช่แฉะนะ
ฮะ
แฉะ
อะไร อ๋อมันแฉะนิดหน่อยเดี๋ยวมันก็แห้งลูก ค่ะ
แฉะด้วย
เนี่ยมันแฉะว่าเป็นรู สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
โอเค
นอนเพิ่งตื่น <laughs> คิดไม่ออก <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับอเนลบ๊ายบายค่ะ